ครับอันนี้ก็เป็น อีกสวนหนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะปี ที่2ของการให้ผลผลิตนะครับ ทุเรียนประมาณ200กว่าต้นนะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ครับโอ้ ในลูก ไปตอนซ่อนครับนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ โอ้ต้นน้อยๆ มีหลายครับ เกือบ10หน่วยนะครับโอ้ติดสุหน่วยเลยตัวนี้ นะครับ คุณนะครับโอ้ยต้นนั้นคักแง่ อันนี้คุณแม่เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เอาย่างจนสิบ่ได้แล้วครับแต่ว่าลูกชายเป็นผู้ดูแลมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่นะครับ ไปเสียด ให้นายว่าซั่นเถาะ
นะ
นะครับต้นใหญ่มันจักต้นละครับนี่
200 250หรือว่า200เท่าไหร่นี่ล่ะมันบ่เป็นหน่วยอยู่ประมาณ20กว่าต้นหรือว่า30นี่ล่ะมัน
ครับ200 250แต่ว่าบ่เป็นหน่วยอยู่ อันนี้มันเป็นปีที่แรกหรือว่าปีที่2นี่ครับ
ปีที่สอง
ปีที่2ปีวังหันนี่ได้จักตัน
ปีวังหันมันก็บ่ทันได้หลายแหล้วเนาะเนี่ยมันเป็นที่แรกก็บ่ฮู้เฮ็ดบานปีนี้เพิ่นก็ว่าสิเอาคักๆดอกมันก็โอ้ยจนว่าเห็นบ่ต้นมันโทรมลงเบิดล่ะ
ครับ <laughs> ดอกหลายแห้ง
เออดกก็ดกมันก็โลนถิ่มตัดถิ่มก็ปานนั้น ตำอีนั่นเพิ่นว่าสิเอา50หน่วยบ่แม่
ต้นหนึ่ง
เออ นั่นต้นนั่นกูมานับเสานับแรงของกู
ได้
เหลืออยู่5หน่วย
เออ
อัน60หน่วย63หน่วย
เอาไว้
อีแน่นเพิ่นก็ว่าสิเอาต้นเดียวนี่50,000เด้อยายเพิ่นว่า
อืม
เออมึงสิบังคับบักทุเรียนกูให้มันตายบ่กูว่า บานมันละโรคหลายมันละสิตายมันโลกเอ้ยมันละโลนถิ่มเที่ยวเลย เลยเหลืออยู่5หน่วยนี่ต้นงามนี่
ต้นนี้เลยวะครับ
เออ
โอ้ เอาไว้จักหน่วยก่อน
มันเหลืออยู่5หน่วย
ตอนที่
60กว่าหน่วย
ตอนที่แรกเอาไว้60หน่วย
เออ
โอ้ยมันบ่หลายโพดมันหลายโพดมั้ง
มันหลายโพดเจ๊มันก็เป็นลำๆขึ้นน้ำงามันโอ
อืม ค้รับ
ยกูก็มานับมื้อเช้ามื้อแลง
บ้านนี้คาดว่ากะว่าสิเอาคักๆ
เออเพิ่นก็ว่าสิเอาคักๆ
อื
ปีหน้ากูว่าโกมึงอย่าให้มันขึ้นเป็นสูงไปสูงเด้อให้มันอยู่ต่ำๆมันเก็บยากเอายากกูว่า
ครับ จักปีนี่ครับนี่
ปลูกมานี่มันก็ได้5 ปีแล้ว5 ปี
5 ปีเนาะ เบิ่งเอายากบ่ครับ
ก็บ่ยากปานใดดอกนี่บัก500นี่แฮง ดก ถือมาต้นเดียวนี่500
ต้นนี้
เออ
พันธุ์อิหยังครับ
หมอนทองคือกัน บักโกว่าตายแล้วว่าสันเงิน500กูถิ่มกันแล้วว่า
ดกแฮง
เออ
บาดนี้
ซอยถิ่มซอยถิ่มติ มันก็มาจงไว้แน่เล็กๆน้อยๆมันก็โลนออกโลนออก
ต้นใบหลายๆอย่างเงี้ย คักแฮง เห็นสวนเขาเจ้าผมไปถ่าย เขาเอาไว้20หน่วยเท่านั้นได้ครับ
ห่วย แต่ยังว่าละตั้งตัว โทษนี่บ่แม่นสิ30เลย
อุ้ย
ปองปองแกงแกง
คักแฮง
กูว่าโอ้มึงคือเอาไว้คักไว้แน่อยู่โอ้แม่นครับ นี่ก็บ่แม่นว่าหัก ง่าย
อู้ต้นนี้2 4 6 8 10 2 4 6 18 20 22 23หน่วยต้นนี้
ก็รอบ่ตัวได้
ต้นนี้23หน่วย
ต้นไหนดอกมึงว่า30กูก็รอบ่ตัวได้กูเมื่อย
ว่านี่อันต้นนี้เฮามีเฒ่าแก่มารับบ่ครับหรือจั่งใดครับ
โอ้ยมันบ่อึดดอกกูสิมาเอาโนเอ้ยแต่ว่า
ปลูกให้เขาได้บ่
บักทุเรียนเฮานี่มันสิบ่ได้คุณภาพ มันสิสุกแบบ
บ่พร้อมกัน
บ่แม่นแบบว่า บักทุเรียนแก่แน่บ่แก่แน่เขาก็ตัดนะ
ครับ
นี่นายอำเภอมาสั่งไว้20หน่วย สิเอาไปให้ ฐานาธิบดี บัดนี้ก็ไผล่ะสิมาเอา จัก500 โล โอ้ยบ่อึดแต่ผู้มาเอาดอกนก เฒ่าแก่เฒ่าเกอมื้อนั้นเขามาเบิ่งกันแซว บ่ทันเห็นบ่เห็นมา มื้อวานบุญบั้งไฟเมื่อก่อนเขาก็มา หมากูหวยใส่
โอ้ยต้นนี้ก็ยังดกครับ
เออ
บ่ต้องพาไปทั่วก็ได้มั้งครับกลับเถาะ
เดี๋ยวกูสิพาไปเบิ่งของอีจุกม่วนกูปลูกไว้ให้ก่อน
ห่วย โอ้ยคักแฮง
มันหักบ่ดกแห้งมันอยู่ไกลแน่ มาเปล่ายาง
ตัวนี้3ปีตัวนี้พอแต่ปีหนึ่งโอ้ดูแลดีขนาดครับ แป้นเอิดเตือด
กับแป้นที่ยามกลางเย็นมาแล้วก็มาสา มาเราเมื่อยหลายเราก็จะหายแล้วว่า โตตายกูกูขอเงินมึงแน่ กูสิมาซื้อ น้ำมันก็อุบาทอุบายแพง มาย่างมาไปเบิ่งมันเหลืออยู่19หน่วย
ตัวนี้อยู่ริมฝั่งห้องเลยครับโอ้โห
เออ
เหลืออยู่19หน่วย
เออ
นะครับไปเบิ่งไกลๆตัวนี้ปลูกโดนแล้วแม่นบ่ครับนี่
เหลืออยู่ 19 ปลูกได้7-8 ปีแล้ว9 ปีแล้วแต่ว่าปลูกแบบโบราณปลูกบ่เบิ่งบ่ดูแล
7-8 ปี ปลูกแบบทิมแบบซุ่ม
เออ
เป็นหมากไอปีแรกบ่นี่ครับนี่
เออนี่ละปีแรกปีสอง
ปี2เนาะ
นั่นโตนหนึ่งนั่นจนสิตาย
เอ้ยใช่แล้วครับ ต้นนั้นปลูกพร้อมกันครับพี่น้อง
ปลูกพร้อมกันกับตัวนี้
เหลือซ้ำนั่นละ <laughs> แนวแม่งจอมันบ่ครับนะคือเป็นจังไหนมันคือเหลือซ้ำนะ
แม่งจอมันติมันก็ตายบ่โกก็ตัดถิ่มกันพอลุงเพิ่นพอเพิ่นก็มาดูแลมาเบิ่ง
แม่งจอ ครับ
เอาอิหยังลง้
โอ ยต้นนี้ได้แลบาทอยู่ได้นี่นะครับ
ที่งาเดียวยังว่าเป็นอยู่งาเดียวม่วนน่ะเพิ่นก็บ่ไปบ่มาได้เพิ่นก็อยู่งาเดียว จักหน่วยละ10หน่วยบ่โกว่าย่านงามันหักมันอยู่
ครับ
กัน
นี่นะครับ
เหลือ3โถนเท่านั้นม่วนปลูก
ทุเรียนดินทรายเนาะแถวนี้เนาะ โอ้ดินทรายก็ปลูกได้เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากปลูกนะครับ
โอ้ย
อันนี้ปีหนึ่ง2 ปีนะครับ
2 ปีแล้วตัวนี้2 ปี
แต่ว่าทั้งเทิงกับปีหนึ่ง เป็นตอนนอนซ่อนนะครับ สวนนี้อยู่ว่างได้ก็แม่ บ้านทรัพย์เกษตรนะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าอยู่ใน หลังเอียงก็ครับ หลังซีแพ็คนะครับ เข้าไปทางในนี่ก็เป็นของไอ้ ในอำเภอ นะครับ ส่วนในอำเภอก็เป็นหมากคือกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นหมากปีแรกนะครับ โอ้เป็นตอนซ่อนหลายครับ นะครับ พี่นะ พี่น้องบ้านเฮาอุ้ย นะครับ มื่นหยานะครับ โอ้นะครับเป็นออกเป็นดินทรายเลยครับพี่น้อง นี่เราไว้หลายแห่งนะครับ ตัวนี้2 4 6 8 10 2 4 16 20 22หน่วยนะครับ ต้นผลกระไรครับผมโอ้ ดกคักขนาดนะครับ ดกแห้งนะครับ พี่ต้นนี้ ดกเกือบสุดต้นครับถือว่าเฮ็ดได้ออกมาดีแห้งสวนนี้นะครับ บรรยากาศสวนก็สวยงามนะครับ ต้นนี้ก็ดกคักพี่น้องนะครับ สุดยอด มีแต่ต้นดกๆ
มาถ่าย
คาดว่าแม่สิเอาจักตันก็ปีนี้
นี่แม่นับเต็กไว้แล้วพันหน่วย
พันหน่วย นะครับ เ
มันเต็กของมันไว้แล้วพันหน่วย
บิดสวนนี่ว่าท่านเถาะคัน พันหน่วยกะว่าสิได้ตัดขายช่วงไหนนี่
พูดแล้ว เดือนใดล่ะสิ้นเดือนนี้ก็อีกเดือนโตมา
วันที่4วันที่5ได้อยู่มั้งนี่
บอประมาณวันที่20 27 28มันจังสิตัดมันสิให้เกจัดเลย
เอาแบบแก่จัดสุกออกมาเหลืองอุ้ยหุย แซ่บนะครับ อันนี้คือเพิ่นสิตัดแบบ น่าสิตัดแบบขายเองมั้งนี่นะ
มันบอเขากับมาสั่งคือกันนะมิมันผัดมิจะน่ายมาสั่งเขาแบบเขาอยากได้แก่ๆแบบแซ่บๆนะ
ครับ คันแม่นเฮาตัดแบบบ่สุกแห้งมันสิบ่ค่อย ได้รสชาติ
เออ
นะครับ เขาสิเอาแบบสุกๆนะครับอันนี้ทุเรียนน้ำยืนนะครับโซนแถวนี้จะเป็นดินทรายนะครับเนาะ ดินทรายนะครับ กะเฮ็ดได้คือกันนะครับ พันหน่วยว่าติครับนับไว้แล้ว
พันหน่วยเขาเช็คไว้แล้ว
นะครับพันหน่วยนะครับ
หามันเศร้าโลนนั่น
อาจจะผ่านแล้วล่ะนะครับ รอชิมได้นะครับ มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับแม่ อย่ามาถามกู <laughs> นะครับคันอยากเข้ามาก็อยู่บ้านทรัพย์เกษตรเนาะครับเนาะ บ้านทรัพย์เกษตรแล้วก็อยู่
เขาให้อันนายอำเภออุบลไทยโอ้อันนายอำเภอ
ซอยเขาให้ในอำเภอครับนะครับอยู่ข้างไอ้ มันเป็นเหมือนกับหม่องโล่งที่เขาเฮ็ดยางหมึกตอยเฮ็ดทางนี่อย่างนี้แหละนะครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันขายหรอกนะครับ เพราะยังไม่สุกเต็มที่นะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับจากบ่าวนกนะครับ